สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาสรุปผลของศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในวันแรกก็เปิดฉากขึ้นเรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับ ต้องบอกว่านักกีฬาไทยทำผลงานได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับ ไปดูที่แบดมินตันกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นักแบดมินตันไทยนะครับ ลงสนามแข่งขัน ห้า คู่ แล้วก็สามารถเก็บชัยชนะได้หมดเลยนะครับ เริ่มที่ประเภทคู่ผสมนะครับ ในกลุ่ม B บาสกับปอป้อนะครับ เดชาพลพัววรานุเคราะห์กับทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยนะครับ มืออันดับ หก ของโลก พบกับโรบินทาเบลลิง แล้วก็เซเลนาเพียก มือ สิบเก้า ของโลกจากเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ปรากฏว่าฝั่งบาสกับปอป้อเนี่ยเล่นได้เหนือกว่าพอสมควรนะครับ ก็เอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก โดยนัดต่อไปนะครับ บาสกับปอป้อเนี่ยจะลงเล่นนัดที่สองของกลุ่ม B พบกับคู่จากแอลจีเรียนะครับ เป็นมือวางอันดับ สี่สิบแปด ของโลก ต่อที่ประเภทชายเดี่ยวนะครับ เป็นกลุ่ม C วิวกลวุฒิวิทิสารนะครับ มืออันดับ แปด ของโลก แล้วก็ดีกรีเป็นแชมป์โลกด้วยนะครับ ลงสนามพบกับจอร์เจส จูเลียนพอล มือวางอันดับ หนึ่งร้อยเก้า จากมอริเชียสนะครับ ก็ถือว่าไม่มีปัญหานะครับ เจ้าวิวก็อาศัยความเหนือชั้นกว่า เอาชนะไปได้สบายนะครับ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง นะครับ นัดต่อไปเนี่ยก็จะพบกับมือวางอันดับ หกสิบเอ็ด ของโลกจากฟินแลนด์นะครับ คัลเล่โคโยเนนส่วนประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ น้องเมซ้ายนะครับ สุพนิดาเกตทอง มือวางอันดับ สิบหก ของโลก ลงเล่นแมตช์แรกในกลุ่ม D พบกับจูเลียนาวิเอล่า มือ ห้าสิบ ของโลกจากบราซิล ก็ถือว่าน้องเมย์ต้องออกแรงเล็กน้อยนะครับ ก่อนจะชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ก็ประเดิมชัยโอลิมปิกครั้งแรกของเธอได้สำเร็จนะครับ เกมต่อไปแมตช์ที่สองเนี่ยจะพบกับมือ สี่สิบเจ็ด ของโลกจากฮ่องกงนะครับ โลซินยาน ส่วน สอง คู่ดึกที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นประเภทคู่ในประเภทชายคู่ เอ็ม กับสกายนะครับ สุภักดิ์จอมเกาะ แล้วก็กิตตินุพงษ์เกตเรน คู่มือ ยี่สิบสี่ ของโลกจากไทยนะครับ ก็ลงพบกับคริสโตโปปอฟ แล้วก็โทมัสจูเนียร์โปปอฟ เป็นคู่พี่น้องของเจ้าภาพฝรั่งเศสนะครับ เป็นมือ สามสิบหก ของโลก แมตช์นี้เนี่ยคู่ไทยต้องเจอกับเสียงเชียร์ดังกระหึ่มเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องออกแรงพอสมควรแล้วก็เอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เกมครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า เก็บชัยประเดิมนัดแรกได้สำเร็จ นัดต่อไปเนี่ยจะเจอกับคู่ของสาธารณรัฐเช็กนะครับ มือ สี่สิบเจ็ด ของโลก ปิดท้ายนะเป็นหญิงคู่นะครับ ในกลุ่ม D กิฟวิวนะครับ จงกลพันธ์กิติธรากุลกับลวินดาประจงใจนะครับ เจอกับคู่เจ้าภาพเหมือนกันนะครับ แลมเบิร์ต มากอต แล้วก็ตรานแอน คู่นี้ปรากฏว่าเกมแรกคู่ไทยของเรานะเล่นผิดพลาดเยอะแพ้ไปก่อนนะครับ สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด แต่สุดท้ายเนี่ยเรียกฟอร์มกลับมาได้นะครับ พลิกกลับมาชนะอีก สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า นะครับ ก็คู่ไทยชนะไป สองต่อหนึ่ง เกม พลิกกลับมาชนะเจ้าภาพได้อย่างสุดมันเลยนะครับ เป็นคู่สุดท้ายเลย เรียกว่าตีกันยันเช้าบ้านเราเลยนะครับ ก็เกมต่อไปกิฟวิวจะเจอกับคู่ของเดนมาร์ก ทำให้วันนี้นักแบดมินตันไทยนะลงแข่งขันทั้งหมด ห้า คู่เนี่ยชนะหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่ผสมชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่แล้วก็หญิงคู่นะครับ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆ แม้ว่าจะเจอคู่ของเจ้าภาพเราก็เอาชนะมาได้นะครับมาต่อที่กีฬามวยสากลนะครับ เมื่อวานนี้นักมวยไทย ลงแข่งขัน สาม คนนะครับ ประเดิมด้วยรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมหญิงนะจุฑามาศจิตตรง ลงดวลกำปั้นกับซาร่าเซอร์โควิชจากเซอร์เบียนะครับ ผลปรากฏว่าตลอด สาม ยกเนี่ยน้องเฟี้ยวเป็นฝ่ายไล่ต้อนนักชกเซอร์เบีย ออกอาวุธได้ชัดเจนกว่านะครับ ก็ชนะไป สี่ต่อหนึ่ง เสียง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก คนไปเจอกับเบอร์ตาวิดัตจากโมร็อกโกนะครับ สำหรับคู่นี้มีดราม่าเล็กๆนะครับ แม้ว่าฝั่งไทยเราจะชนะก็ตาม แต่ว่าที่ชนะ สี่ต่อหนึ่ง เสียงเนี่ย หนึ่ง เสียงที่เราแพ้เนี่ยเป็นของกรรมการจากฟิลิปปินส์ซึ่งให้นักกีฬาไทยเนี่ยแพ้ตลอด สาม ยกเลยนะครับ ตรงนี้ทางทีมโค้ชแล้วก็แฟนมวยชาวไทยเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าอีก สี่ เสียงนะเขาให้ไทยชนะหมดมีกรรมการจากฟิลิปปินส์เนี่ยให้ไทยเราแพ้ สาม ยก ส่วนในรุ่น แปดสิบ กิโลกรัมชายนะครับ วีรพลจงจอหอนะครับ ลงเจอกับคริสเตียนซาเวียปินาเลสจากโดมินิกันนะครับ โอ้ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เราต้านทานไม่ไหวนะครับ ทางด้านคริสเตียนซาเวียปินาเลสเนี่ยเร็วกว่า แล้วก็แย็บได้นำได้เนื้อกว่านะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะวีรพลไปแบบขาดลอย ห้าต่อศูนย์ เสียงนะครับ ก็ส่งผลให้วีรพลต้องจอดป้ายเพียงแค่รอบแรกอย่างน่าเสียดายนะครับ ปิดท้ายด้วยรุ่น หกสิบ กิโลกรัมหญิงนะครับ น้องเนยธนัญญาสมนึกขึ้นชกกับคอนเจต้าซาดิกูจากโคโซโวนะครับ คู่นี้สูสีมาก ต่อยกันคะแนนเบียดสุดๆนะครับ ก่อนที่จะเป็นฝั่งโคโซโวเนี่ยได้รับชัยชนะไปนะครับ เฉือนชนะธนัญญาไป สามต่อสอง เสียงเอง ส่งผลให้นักชกไทยต้องจอดแค่รอบแรกไปอีกหนึ่งรายนะครับ น่าเสียดายมากๆ ทำให้วันแรกนะครับ มวยสากลของเราลงแข่ง สาม คนเข้ารอบไป หนึ่ง คน สรุปเหรียญวันแรกนะครับ ก็เป็นออสเตรเลียนะครับ ที่ขึ้นนำจ่าฝูงเหรียญทองนะครับ ได้ไป สาม เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน รวมแล้วได้มา ห้า เหรียญนะครับ ส่วนอันดับสองเป็นจีนนะครับ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับสามเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ หนึ่ง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดงนะครับ สี่เป็นฝรั่งเศสเจ้าภาพ แล้วก็ห้าเป็นเกาหลีใต้นะครับ ส่วนไทยของเรานะครับ วันแรกยังไม่มีเหรียญนะครับส่วนในวันนี้นะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ก็นักกีฬาไทยยังมีโปรแกรมลงแข่งขันพอสมควรนะครับ เริ่มจากการแข่งขันเรือพายนะครับ เปรมนัสพัฒนานุสิทธิ์นะครับ จะลงแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ จากนั้นช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็จะมีการแข่งขันเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปองนะครับ อรวรรณพารนังนะครับ จะลงแข่งขันรอบแรกนะครับ พบกับนักกีฬาจากยูเครน สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แข่งขันสเก็ตบอร์ดนะครับ น้อง เอส ที นะครับวลีรยาสุกเกษมนะครับ เด็กสาววัยแค่ สิบสอง ปีนะครับ จะลงแข่งขันในรอบ prelim เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ แล้วถ้าเข้ารอบเนี่ยก็จะมีรอบชิงด้วยเวลา สี่ทุ่ม ส่วนแบดมินตันนักกีฬาไทยลง สอง คู่นะครับ ก็จะมีเวลา สามทุ่มครึ่งนะครับ เป็นชายคู่ เอ็มกับสกายนะครับ สุภักดิ์จอมเกาะ แล้วก็กิตินุพงษ์เกตเรน พบกับคู่ของเช็คนะครับ แล้วก็เวลาเที่ยงคืนครึ่ง เป็นคู่ผสมนะครับ บาสปอป้อ เดชาพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยพบกับคู่ของแอลจีเรียนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ต้องนอนดึกมากนะครับ นี่คือผลการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ในวันแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ